โนราแคมข้อรองกับยาเสพติดโลลาเนออย่าไปข้องเกี่ยวเราอย่าเที่ยวซอกอา มาทำลาย ไม่เสียเงินเสียทองของมีค่าลูกภรรยาผัวเมีย ไม่เสียหาย
ยายแขมเครือวันอายุ 82 ปี ครูภูมิปัญญามโนราชื่อดังของกระบี่ที่ถูกคนร้ายอายุ 42 ปี ซึ่งมีอาการติดเหล้าและยาจนคลุ้มคลั่ง บุกเข้าไปก่อเหตุใช้มีดพร้าฟันเข้าบริเวณคอ ในขณะที่กำลังประกอบพิธีสวดพระอภิธรรมศพ ภายในวัดธรรมาวุฒิสรนาราม อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ เมื่อค่ำวันที่ 11 กันยายนที่ผ่านมา จนทำให้ได้รับบาดเจ็บถูกเย็บบาดแผลที่คอ 5 เข็มขับกลอนมโนราสะท้อนพิษภัยยาเสพติด เพื่อฝากไปถึงผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ขอให้ช่วยกันป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง หลังจากวันนี้โรงพยาบาลอนุญาตให้ออกมาพักรักษาตัวต่อที่บ้านได้ โดยยายแคมบอกเขาว่าตัวเองโชคดีที่รอดชีวิตมาได้ เพราะมีดไม่โดนเส้นเลือดใหญ่ แต่ถูกเย็บไปทั้งหมด 5 เข็ม อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้สร้างความหวาดกลัวให้กับตัวเองและคนในชุมชนเป็นอย่างมาก เพราะนับจากต้นเดือนกันยายนที่ผ่านมากระบี่ตกเป็นพื้นที่ที่มีผู้เสพติดยาก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้สูงอายุ และเยาวชนซึ่งมีทั้งชายและหญิง บาดเจ็บและเสียชีวิตแทบทุกวันไปแล้วจำนวนหลายคนค่ะ
ยาเสพติดนะคะมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากเดี๋ยวนี้ค่ะ ฆ่าย่ากินตับ ฆ่าแม่จับแม่ ฟาดกับฝาผนัง แล้วก็มีเหมือนจะทุกวันค่ะแล้วก็มาโดนยายเข็มยายเข็มมองว่าโอ้ สังคมเนี้ยต่อไปคนดีเราจะอยู่ยากแล้วนะถ้าว่า ทางเบื้องบนเขาไม่ลงมา ช่วยดูแลให้ดีกว่านี้หน่อยค่ะ
ข้อมูลจากคลินิกของนายแพทย์สมเกียรติซึ่งรับรักษาและบำบัดผู้ที่ติดยาเสพติดมานานร่วม 30 ปี โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายระบุค่ะว่า ปัจจุบันกระบี่มีผู้เสพติดยาเพิ่มมากขึ้นทุกวันและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นพบว่าผู้ที่เสพติดส่วนใหญ่มีอายุน้อยลงเรื่อยๆและเป็นนักเรียนหญิงมากขึ้นค่ะ นายแพทย์สมเกียรติซึ่งเปิดคลินิกช่วยเหลือผู้ที่ต้องการเลิกเสพยาด้วยการรักษาให้ฟรีมานานร่วม 30 ปีให้ข้อมูลเขาว่าในอดีตเริ่มจากปี 2536 พบผู้ที่เข้ารับการบำบัดส่วนใหญ่เสพติดเฮโรอีน แตกต่างจากปัจจุบันที่เปลี่ยนมาเป็นการเสพยาบ้าเป็นหลัก และในรายที่เข้าบำบัดเพราะเริ่มมีอาการหลอนและคลุ้มคลั่ง สาเหตุสำคัญไม่เพียงเพราะเสพติดยาในปริมาณที่มากมาเป็นเวลานาน ยังเป็นเพราะเสพยาเสพติดหลายชนิดพร้อมกันในคราวเดียว มีทั้งยาบ้า ยาไอซ์ น้ำกระท่อมกัญชาไปจนถึงเหล้าทำให้เกิดฤทธิ์กับระบบประสาทจนทำให้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในที่สุดค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นเด็กมากขึ้นนะเด็กมากขึ้นนะผมเคยเจอเด็ก เด็ก ผู้หญิงนักเรียนด้วยซ้ำอยู่ม.2 ม.3 ก็เสพยาบ้าเป็นยาม้านะเป็นธรรมดาไปแล้ว จนกระทั่งเกิดปัญหาเรื่องอะไรเรื่องอาชญากรรมเรื่อง การค้ามนุษย์อะไร มากไปนะครับนะส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็เป็นประมาณสัก จะพูดได้ตั้งแต่สัก10 ขวบขึ้นไป นะ10 ขวบขึ้นไปจนถึงประมาณสัก 50
ชายวัย 35 ปีคนนี้เขาเป็นหนึ่งในคนที่ตั้งใจต้องการเลิกเสพยาอย่างเด็ดขาด วันนี้เขาและมารดาเดินทางมารอรับการรักษาที่คลินิกนายแพทย์สมเกียรติ พร้อมยอมเปิดใจกับทีมข่าวเขาว่าเสพติดยามานานเกือบ 15 ปี เริ่มต้นจากการเสพยาบ้าวันละเม็ด ก่อนที่จะเพิ่มปริมาณขึ้นทุกวัน เคยเสพมากสุดถึงวันละ 15 เม็ด ทำให้นอนไม่หลับติดต่อกัน 7 คืน จนบางครั้งทำให้เกิดอาการหลอนและคิดไปเองเขายังบอกด้วยค่ะว่าในอดีตยาบ้ามีราคาที่แพงกว่าปัจจุบันมาก โดยช่วงเริ่มต้นที่เขาเสพยาบ้าหาซื้อได้ยาก ราคาแพง เฉลี่ยเม็ดละ 200 บาท กระทั่งช่วงหนึ่งที่รัฐบาลมีการปราบปรามอย่างหนัก ราคายาบ้าเพิ่มขึ้นเป็นเม็ดละ 500 บาท แตกต่างจากปัจจุบันที่ยาบ้าราคาถูกลงมาก เหลือเพียงเม็ดละ 40 บาท หรือบางครั้งถ้าซื้อในปริมาณมาก ราคาก็จะยิ่งถูกลงไปอีก
กิน กินทางเวียนครับมี
หมายถึงกินทุกขนาด
ครับผม หัวจัดเสียครับ
หัวจะหมายถึงสติจะเสีย
ครับครับใจ
จาก 15 ปีก่อนจนถึงวันนี้ราคายาบ้าที่เราซื้อราคามันแตกต่างกันเยอะไหมคะ
เยอะครับ
ยังไงคะพี่
จะ200หรือ500ตอนนี้เหลือ40ครับนั่นตัว เซฟเลยนะแต่ถ้าเซฟทุกวันก็อาจจะไม่ถึงกับ
หมายถึงว่าจากเม็ดละ 200 500 ตอนนี้เหลือเม็ดละ 40 บาท
ครับผม
การหาซื้อได้ง่ายขึ้นไหมคะ หรือว่ายังไง
ก็ ไม่อายไม่อยากแต่ก็คิดว่ามาก
แม่ร้องไห้มาประจำมาตลอดเลย คือบางทีก็แอบร้องไห้เพราะว่าสงสารในครอบครัว ไม่รู้จะทำยังไงแบบให้ชักชวนลูกหลานหรือว่าคนที่เสพอยู่ตอนนี้ให้คิดกลับตัวกลับใจดีกว่าถ้าว่าไปโดนคดีแล้วมันหลายอย่างทั้ง ติดคุกด้วยแล้วก็เสียอนาคตด้วย
เช่นเดียวกันกับครอบครัวนี้ซึ่งพาลูกชายวัย 27 ปีเข้ามารับการบำบัดที่คลินิกนายแพทย์สมเกียรติ จนสามารถเลิกยาได้แล้วร่วม 2 เดือน แต่ผลจากการเสพติดยามาอย่างยาวนานทำให้บุตรชายยังมีอาการทางสมอง เชื่องช้าและเซื่องซึม แต่เธอก็หวังค่ะว่าการเข้ารับการรักษาที่นี่จะทำให้บุตรชายกลับมาเป็นปกติได้ในสักวัน เคยรุนแรงหนักสุดเป็นยังไงคะตอนนั้น
พูดหยาบๆอะไรแบบนั้นนะคะแต่ไม่มีอาการแต่ว่า ลงไม้ลงมือก็อยากให้เขากลับมาเหมือนเดิมค่ะ
การแพร่ระบาดของยาเสพติดไม่เพียงทำลายความสงบสุขในครอบครัว ซึ่งเป็นเหมือนรากฐานของสังคม ยังเป็นต้นตอของปัญหาสังคมอื่นๆให้เกิดขึ้นตามมาอีกมากมาย เฉพาะตัวเลขผู้เข้ารับการรักษายาเสพติดด้วยความสมัครใจของคลินิกนายแพทย์สมเกียรติอำเภอเมืองกระบี่พบเขาว่าแต่ละเดือนมีจำนวนหลายร้อยคน และเฉพาะในช่วง 9 เดือนแรกของปีนี้ มีผู้เข้ารับการบำบัดเพิ่มขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาถึงเท่าตัว เพลินพิษชูเสนสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน